เอา วันนี้ วันที่ 5 สิงหา กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่สว่างแดนดิน ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง สว่างแดนดินฝนตกแฮง ขับเร็วไม่ได้นะจ๊ะ อันตราย เราสิแยงวิวข้างทางให้เบิ่ง ข้างทาง ท่งไฮ่ท่งนา ฝนตกแฮงๆ จั่งซี้ละเบิ่ง อุณหภูมิ 28 Grad 28 องศา ตกแฮง มื้อคืนก็ตกแฮง ตกตอนตี 2 แฮงแฮง แต่ว่าประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะ แล้วก็ค่อยลง Jetzt langsam nicht so fest. โอ้ย น้ำอยู่หนทางโหงอยู่เด้น่ะ ตกแฮงๆ สิ เอา Jetzt kommt hell. Nur mal dunkel oben vorne. ค่อยแก้งออก แก้งออกแล้ว ค่อยลงจักหน่อย Für die nächste Trockenstraße.
Sprechen.
Nachher vorne trocken, sicher.
Schon voll, schon trocken.
อ่ะ ถนนหม่องนี้บ่ตกก็แห้งแล้ว โอ้ เงินตะละ สว่างตะละสิ หม่องนี้บ่ตก ดินแห้งอยู่เด้อหม่องนี้ มันยังตกแห้งๆ ตอนนี้ก็ไม่ตกแล้ว โตยุยชอบปะ ฟ้าแก้งจ่างป่าง Geisterfahrer. Da gar nicht trocken, gar nicht Regen.
Gar kein Regen.
Ja, หม่องนี้ฮอดบ่มีฝนมื้อนี้ ยับเข้ามาในตัวเมือง กำลังจะเข้าตัวเมือง ฝนบ่ตก แต่ว่าแถวบ้านแม่อ้อยน้องพี่อ้อยออกมาน่ะ ตกแฮง Ich gehe nach Hause, nachher mache Papaya-Salat für mich.
Und was machst du für mich? Ich etwas Frucht, ich brauche etwas Frucht.
Mit Frucht. โอเค Mache Birne.
Ah, nein, nicht unbedingt Birne.
Nicht Birne.
Nichts anderes.
Nein. Sonst kann nun geht einkaufen. Keine Birne. Nur Birne.
Ja, ja, dann essen wir auch Birne.
โอ้ ในตัวสว่างแดด พี่น้อง แดด แดด โอเค จบคลิปแล้ว มันสิยาวโพด อันนี้ก็กำลังเข้าตัวเมืองสว่าง